ทำไมตอนที่ผมไปจีนผมไม่เจอปลั๊กตัวนี้นะ เนี่ยครับ จะเป็นหัว ยู เค ไปสิงคโปร์ เป็น ยู เอส เป็นฝรั่งเศสเป็นอะไรอ่ะ เลือกใช้หัวได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้พร้อมกันทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี นะครับผมมาให้ สอง ตัว แล้วก็ Type C สอง ตัวนะครับ ตัวนี้ชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์นะครับ เขามีให้เลือกตั้งแต่ สามสิบ อ่า ยี่สิบแปด วัตต์ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ มีสีขาวสีดำให้เลือกนะครับ สวยๆหรูๆแบบนี้เลย ตัวที่ผมสั่งมานะ จะเป็นตัว หกสิบห้า วัตต์ เขาจะแถมสายชาร์จมาให้นะครับ ของ อ่า มันอ่านว่า Tessan หรือว่า Tessan ก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้สีดำๆดุๆสวยๆเลยครับ สามารถเดินทางทั่วประเทศได้เลยครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศใช้ได้หมดเลยนะครับ จะเป็นปลั๊กบ้านๆแบบเอเชียแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะเก็บเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ยู เค นะครับผม ยู เค ยู เค นะครับผม ตัวนี้นะ อ่ะ หรือจะเป็นตัวนี้ปุ๊บนะใช้ได้หมดนะครับ ชาร์จพร้อมกันสี่เส้นได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครสนใจนะ ผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปจิ้มเลือกกันเองนะครับ